ในโลกของลูกหนังครับนักฟุตบอลเคยทำสิ่งที่ผิดพลาดมานับไม่ถ้วนครับหลายคนมีข้อผิดพลาดบางคนเกิดข้อผิดพลาดในสนามบางคนร้ายแรงหน่อยเกิดข้อผิดพลาดนอกสนามโดยเฉพาะพฤติกรรมของการนอกใจครับซึ่งครั้งหนึ่งมันเคยเกิดขึ้นกับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเวย์น รูนี่ย์ครับเมื่อภรรยาเขาตั้งครรภ์พร้อมกับข่าวว่าเขาไปมีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวคนอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาของตัวเองครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรเรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหนไปติดตามพร้อมกันกับขอบสนาม DARKSIDE ครับ เวย์น รูนี่ย์ชื่อนี้เคยเป็นอัจฉริยะของโลกลูกหนังครับเด็กหนุ่มจากเมืองลิเวอร์พูลก้าวมาเป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างสถิติหลายอย่างเป็นทั้งดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรและก็ทีมชาติอังกฤษแต่ภายใต้ความยิ่งใหญ่ครับรูนี่ย์กลับมีชีวิตอีกด้านที่มืดมนด้านที่เต็มไปด้วยการหักหลังความผิดพลาดการนอกใจและการนอกกายครับเรื่องราวที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเรื่องราวของรูนี่ย์ไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลแต่เป็นเรื่องของความรักที่เต็มไปด้วยรอยแผลและตัณหาราคะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาดำดิ่งไปพร้อมๆกันกับขอบสนาม DARKSIDE ครับเวย์น รูนี่ย์เริ่มเข้าสู่โลกลูกหนังกับสโมสรเอเวอร์ตันตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะครับโดยรูนี่ย์เนี่ยมีบ้านเกิดอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลทำให้เขาได้คลุกคลีและก็ฝันอยากเล่นให้กับเอเวอร์ตันมาตั้งแต่เด็กๆโดยรูนี่ย์ครับตอนนั้นเลือกใส่เบอร์สิบแปดซึ่งนัดแจ้งเกิดทุกคนคงบันทึกไว้ในความทรงจำครับมันคือนัดที่เจ้าตัวครับยิงประตูช่วยให้เอเวอร์ตันเนี่ยเอาชนะอาร์เซนอลในปี สองพันหนึ่ง มันทำให้เขาถูกจับตามองจากโค้ชทั่วโลกมากขึ้นรวมถึงโค้ชอย่างเดวิดมอยที่เป็นผู้จัดการทีมของเอเวอร์ตันด้วยครับจนรูนี่ครับได้รับโอกาสในการลงสนามมากขึ้นตอนนั้นฮะทั้งแฟนบอลแล้วก็บรรดาทีมงานสตาฟเนี่ยต่างลงความเห็นตรงกันว่าไอเด็กนี่ไม่ธรรมดาและน่าจะมีของที่จะช่วยให้ทีมของพวกเขาเนี่ยโลดแล่นไปได้ไกลจากที่ได้รับค่าเหนื่อยเพียงสิบปอนด์ต่อสัปดาห์ครับโอ้โหเล็กน้อยมากต่อมาครับพอหลังจากยิงอาร์เซนอลได้เนี่ยรูนี่ก็ได้รับเพิ่มเป็น หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งเยอะมากสำหรับดาวรุ่งครับเขาพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆครับจนฟอร์มของเขาเนี่ยเริ่มไปเตะตาบรรดาทีมใหญ่ในอังกฤษจนในปี สองพันสี่ ครับเวย์น รูนี่ตัดสินใจเก็บข้าวของออกจากเอเวอร์ตันมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดสนนราคาค่าตัวตอนนั้นนะครับ ยี่สิบห้าจุดหก ล้านปอนด์ย้ำว่าราคานี้เนี่ยในปีนั้นถือว่ามหาศาลมากสำหรับเด็กดาวรุ่งที่อายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีครับพร้อมกับได้สวมเบอร์ แปด ของปีศาจแดงครับแทนที่นิกกี้บัตที่ย้ายไปร่วมทัพนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกทั้งรูนี่เองเนี่ยยังได้รับค่าเหนื่อยครับจากเดิมรับหมื่นหนึ่งตอนนี้ไปอยู่กับยูไนเต็ดเนี่ยรับไปที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับชีวิตในสายอาชีพนักฟุตบอลของเขาเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่ยุครุ่งเรืองได้เล่นให้กับสโมสรใหญ่ในอังกฤษภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันชื่อเสียงเงินทองทุกอย่างมันกำลังพรั่งพรูมาหาเขาครับไม่เว้นแม้แต่ความรักโดยโคลินแมคคอบลินครับหญิงสาวที่เติบโตมาจากเมืองลิเวอร์พูล บ้านเดียวกับรูนี่เนี่ยพวกเขารู้จักกันมาตั้งแต่อายุแค่ สิบสอง ปี เติบโตมาด้วยกันเล่นมาด้วยกันใช้เวลาร่วมกันจนมันเกิดเป็นความรักขึ้น ทั้งคู่จึงตัดสินใจคบกันตั้งแต่อายุ สิบหก ปี ซึ่งตอนนั้นประจวบเหมาะกับตอนที่รูนี่กำลังเริ่มมีชื่อเสียงกับเอเวอร์ตันครับ เมื่อรูนี่เริ่มโด่งดังเนี่ยก็มีคอลินนี่แหละครับที่คอยอยู่เคียงข้างเขาไม่ห่างเลย เธอเป็นรักแรกและเปรียบเสมือนที่พึ่งของรูนี่ครับทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นเทพนิยายรักแห่งวงการลูกหนังได้รักกันแต่งงานกันตอนที่คอลินเนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปีครับ สินสอดตอนนั้นฮะเป็นแหวนเพชรมูลค่า สี่หมื่นหกพัน ปอนด์ทุกอย่างดูดีครับ จนกระทั่งด้านมืดของรูนี่เนี่ยเริ่มปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันสี่ ครับ รูนี่ในวัย สิบแปด ปีเป็นดาวรุ่งชาวอังกฤษที่น่าจับตามอง เขากลายเป็นขวัญใจของบรรดาแฟนบอลที่ติดตามครับ แล้วก็กำลังจะก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะชั้นนำของประเทศอังกฤษ แต่ในขณะเดียวกันครับ ภาพลักษณ์ของเด็กเทพตอนนั้นเนี่ยก็แปดเปื้อนจากข่าวเช้าครั้งแรกของเขา โดยเป็นหนังสือพิมพ์แท็บลอยด์อย่าง Sunday Mirror ครับที่แฉว่ารูนี่เนี่ยเคยไปเที่ยวซ่องในเมืองลิเวอร์พูลถึง สิบ ครั้ง และได้มีสัมพันธ์กับหญิงขายบริการหลายคนมีทั้งตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี รุ่น สามสิบเจ็ด ปี แล้วหนักสุดครับ สี่สิบแปด ปีโหเขาจ่ายเงินเพื่อซื้อบริการทางเพศครับ แถมตอนรอใช้บริการสาวๆพวกนี้เนี่ยรูนี่ยังทำเหมือนว่าเรื่องแบบนี้โอ้โหมันปกติ มีการยืนเซ็นลายเซ็นให้กับพนักงานในซ่องครับ ระหว่างที่กำลังรอคิวขึ้นห้องอีกด้วยพอข่าวนี้มันระเบิดออกมาครับ มันกลายเป็นเรื่องใหญ่มาก และทำให้โคลินแม็กคอฟลินที่เป็นหญิงสาวเป็นรักของเขา แล้วก็โอ้โหคบกันมาตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยรู้สึกว่าเจ็บปวดแทบใจสลายครับ โลกของเธอมันพังทลายลงตรงหน้า คนที่เธอไว้ใจที่สุดกลับทรยศต่อความรักที่เธอมอบให้ครับ ข่าวตอนนั้นมันดังไปทั่วประเทศอังกฤษและก็แทบจะทั่วโลก จนทำให้ตอนนั้นเนี่ยรูนี่ต้องออกมาบอกกับสื่อว่าผมเนี่ยดูโง่มากที่ตอนนั้นผมตัดสินใจไปร้านนวดและเข้าซ่องโสเภณีเป็นบางครั้ง ผมเสียใจอย่างสุดซึ้งและหวังว่าผู้คนจะเข้าใจว่ามันเป็นความผิดพลาดที่ผมทำเพราะผมขาดการยั้งคิดและผมยังเด็ก จริงๆตอนนั้นถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นก็อาจจะตัดสินใจแยกทางกันไปเลยครับ มันเป็นการนอกกาย มันเป็นการนอกใจ จนทำให้จิตใจเนี่ยมันแทบจะแตกสลายออกมาเป็นเสียงๆถ้าคุณรักเขามาก แต่น่าแปลกครับ คอลีนเลือกให้อภัย เธอคิดว่าเขายังเด็กและยังสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ โดยภายหลังครับ เธอออกมาเปิดเผยในอัตชีวประวัติของเธอที่ถูกเผยแพร่ในปี สองพันยี่สิบสาม ไว้ว่า ความจริงคือในเวลานั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของเรามันเด็กน้อยมากๆ ฉันยังไม่เคยนอนกับเวย์นด้วยซ้ำ ตอนนั้นฉันอายุแค่ สิบเจ็ด ปี และเรายังไม่มีความสัมพันธ์ถึงขั้นนั้น ก็คือว่าง่ายๆครับ โคลินกำลังจะบอกว่าตอนนั้นเนี่ย เธอและเวย์น รูนี่ยังรักแบบ puppy love ครับ ไม่มีเรื่องเพศสัมพันธ์ เธอเลยอาจจะไม่ได้คิดติดใจอะไรตรงนี้ พวกเขาเลยคบกันไปเรื่อยๆครับ จาก สอง พันสี่ มาถึงปี สองพันแปด ครับ ทั้งคู่ตัดสินใจจัดงานแต่งงานที่อิตาลีครับ มีรายงานว่างานวันนั้นเนี่ยมีค่าใช้จ่ายถึง ห้า ล้านปอนด์ โดยมีวงดนตรีชื่อดังอย่าง Westlife และ Stereophonics ครับมาเล่นที่งานของพวกเขาอีกด้วย ทั้งคู่เนี่ยกลายเป็นสามีภรรยาถูกต้องตามหลักกฎหมายครับ และในสายตาผู้คนแล้วเนี่ยทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันไปเรื่อยๆครับ รูนี่ก็กลายเป็นกำลังหลักของทัพปีศาจแดงและก็ทีมชาติอังกฤษจนถึงปี สองพันสิบ ครับ นี่เป็นปีที่พีคอีกหนึ่งครั้งของรูนี่ฮะ มันมีเรื่องฉาวๆของรูนี่ออกมาอีกครั้ง ตอนนั้นภรรยาอย่างคอลินกำลังตั้งท้องลูกคนแรกครับ ครอบครัวกำลังสมบูรณ์แบบแล้วแท้ๆ แต่คราวนี้ข่าวมันร้ายแรงกว่าเดิมครับ รูนี่นอกใจเธออีกครั้ง โดยโสเภณีที่มีชื่อว่าเฮเลนวูดครับ ออกมาแฉว่าเวนเนี่ยมีความสัมพันธ์แบบลับๆกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจนนี่ทอมสัน และเธอยังเปิดเผยอีกว่าเธอเองก็เคยมีความสัมพันธ์กับรูนี่และมันไม่ใช่ครั้งเดียวครับ ซึ่งรูนี่ครับมีเซ็กกับผู้หญิงสองคนพร้อมกันรวมรูนี่ไปด้วยเป็นสามครับ เรียกว่า threesome ซึ่งรวมทั้งเจนนี่ทอมสันและก็รวมทั้งเฮเลนด้วย โดยรูนี่ครับยอมจ่ายเงิน หนึ่งพัน ปอนด์เพื่อจัดการมีเซ็กแบบ threesome อีกทั้งรูนี่ถูกกล่าวหาว่าซื้อบริการทางเพศจากหญิงบริการถึงสองคนในช่วงเวลาที่คอลินกำลังอุ้มท้องลูกของเขา ตามคำกล่าวของเฮเลนครับ เธอบอกว่ารูนี่เนี่ยเสียใจมากกับเรื่องนี้ โดยเธอบอกว่าเขาพูดกับฉันว่าผมรู้สึกแย่มากเลย ผมขอร้องนะ คุณสองคนอย่าพูดอะไรอีกเลย มันจะทำลายความสัมพันธ์ของผมกับคอลีน ถ้าข่าวนี้มันหลุดออกไป แน่นอนครับ เรื่องนี้ทำให้คอลีนแทบขาดใจครับ เธอออกจากบ้านพร้อมกับข่าวลือว่าเธออาจจะขอหย่า แต่สุดท้ายมันจบลงแบบเดิม เธอให้อภัยเขาอีกครั้งแล้วได้คืนดีกันในภายหลังครับทุกคนคงคิดว่าโอ้โหพอข่าวมันแดงออกมาแบบนี้เนี่ยทุกคนได้รู้ถึงความมืดมนในจิตใจของเขาแบบนี้เขาจะหยุดใช่ไหมล่ะครับโอ้โหนี่คือครั้งที่สองแล้วนะแต่กับรูนี่ครับมันไม่ใช่แบบนั้นเขาทำเรื่องราวแบบนี้จนมันแทบจะติดเป็นนิสัยไปแล้วโดยในปี สองพันสิบเจ็ด ครับช่วงเดือนกันยายนเนี่ยรูนี่ถูกจับกุมในข้อหาเมาแล้วขับหลังจากถูกตำรวจที่ตั้งด่านเรียกตรวจครับหลังจากนั้นครับเขาออกไปเที่ยวกลางคืนที่ไนท์คลับในคืนนั้นแต่แล้วผู้คนก็ต้องช็อกอีกครั้งเพราะรถที่รูนี่ขับเนี่ยมันไม่ใช่รถของเขาเองแต่มันคือรถของหญิงสาวที่มีชื่อว่าลอร่าซิมสันซึ่งเป็นผู้หญิงวัย ยี่สิบเก้า ปีและภายหลังครับหญิงสาวคนนี้บอกกับสื่อว่าเธอและรูนี่เจอกันในบาร์ก่อนจะตัดสินใจกลับไปที่บ้านของเธอด้วยกันลอร่าครับให้สัมภาษณ์แบบไม่ปิดบังว่ารูนี่เนี่ยเมาหนักมากจับมือเธอนั่งใกล้ชิดและดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหากับการใช้เวลาทั้งคืนอยู่กับเธอครับซึ่งเธอบอกว่าเขาไม่พูดถึงเมียตัวเองเลยสักคำหลังจากนั้นครับคอลินแทบไม่ต้องโทรไปถามรูนี่เลยเพราะว่าข่าวทุกสำนักเนี่ยโหรายงานตรงกันหมดรูนี่ แอบหนีภรรยาไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่น แล้วมันก็แพร่สะพัดไปทั่วโลกโซเชียลมีเดียอีกต่างหากครับ ซึ่งตอนนั้นครับคอลีนเนี่ยทราบเรื่องในขณะที่เธอกำลังพักผ่อนกับลูกๆที่ต่างประเทศ จู่ๆเธอก็ต้องเห็นภาพสามีของเธอเนี่ยกำลังนั่งอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึง ในขณะที่เขาสัญญากับเธอเสมอว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเอง เธอโกรธและผิดหวังมากๆกว่าครั้งอื่นๆ เพราะนี่มันไม่ใช่ครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งที่สองนะครับ มันเป็นครั้งที่สาม และยังมีข่าวลืออีกว่าเธอเนี่ยเก็บกระเป๋าออกจากบ้านพาลูกๆไปอยู่ที่อื่น และพิจารณาถึงการหย่าร้างอย่างจริงจังครับ เธอไม่เคยพูดเรื่องนี้กับสื่อ ไม่ให้สัมภาษณ์ ไม่ออกมาปกป้องรูนี่เหมือนที่เคยทำทุกครั้ง ดูเหมือนว่านี่อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายของเธอแล้วจริงๆ พวกเขาทั้งคู่ครับตัดสินใจห่างกันสักพัก โดยโคลีนเนี่ยไปเที่ยวพักร้อนกับลูกๆเพียงคนเดียว ในขณะที่สามเดือนต่อมาก็มีบทสัมภาษณ์ออกมาจากโคลีนว่าเธอสบายดีในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ภายหลังก็เป็นไปตามที่ทุกคนคิดครับ เธอตัดสินใจที่จะให้อภัยรูนี่อีกครั้ง โดยโคลีนบอกว่าฉันรู้ดีว่าฉันเนี่ยสามารถอยู่คนเดียวได้ แต่ฉันไม่อยากให้ลูกๆอยู่คนเดียวแบบฉัน ฉันอยากให้อภัยเขา และปล่อยให้คำว่าพ่อแม่เนี่ยมันดำเนินต่อไปและใช้ชีวิตเป็นครอบครัวเหมือนเดิม ซึ่งบางครั้งนะครับ การพากันซุบซิบว่าเธอยังคงยอมอยู่กับรูนี่เนี่ยเป็นเพราะมันมันเกี่ยวข้องกับเงินหรือเปล่า รูนี่รวยหรือเปล่า เธอเองก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับ โดยโคลินบอกว่าไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตที่จะเกี่ยวข้องกับเงิน ผู้คนคิดว่าถ้าหาเงินได้เยอะเนี่ยมันจะส่งผลดี ใช่ มันก็มีข้อดีนะ แต่มันไม่ใช่ทุกอย่างหรอก เงินไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขเสมอไป ซึ่งทางด้านรูนี่ครับก็ออกมาขอโทษต่อสาธารณชน เขาพูดถึงความผิดพลาดของตัวเอง และก็ยอมรับว่าดื่มหนักเกินไป แล้วกล่าวว่าเขาเนี่ยรู้สึกผิดต่อครอบครัวของเขา แต่สังคมไม่ได้สนใจคำพูดของเขาอีกต่อไปครับ เพราะมันเป็นเรื่องแบบโอ้โหคำพูดเดิมๆฮะ หนังม้วนเดิมที่เคยออกมาจากปากเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกครั้งที่มีเรื่องอื้อฉาวเขาก็จะพูดว่าโอ้โหผมเสียใจ มันเป็นความผิดพลาดผมจะไม่ทำอีก แต่สุดท้ายก็กลับไปทำซ้ำอยู่ดีครับแม้จะมีข่าวลือว่าโคลีนเนี่ยกำลังจะฟ้องหย่านะฮะแต่ในท้ายที่สุดเธอก็ยังเลือกที่จะให้อภัยรูนี่อีกครั้ง สังคมบางส่วนจึงตั้งคำถามว่าทำไมทำไมถึงยอมอยู่กับผู้ชายที่หักหลังเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางคนบอกว่าเธอเนี่ยรักเขา บางคนบอกว่าเพราะพวกเขาเนี่ยมีลูกด้วยกัน บางคนบอกว่าเธออาจจะแค่ไม่อยากแพ้ ต่อแรงกดดันจากสังคมที่คาดหวังให้เธอเป็นภรรยาที่แข็งแกร่งและอดทน แต่นั่นแหละครับ เธอเลือกแล้วก็ต้องยอมรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นให้ได้ครับ ซึ่งต่อมานะฮะ ในปี สองพันสิบแปด เนี่ย รูนี่อยู่ในช่วงบั้นปลายอาชีพครับ เซ็นสัญญาเข้าร่วมทัพ ดี ซี ยูไนเต็ด ในสหรัฐอเมริกา แต่แล้วครับ ในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย เวย์น รูนี่ถูกจับกุมในข้อหาด่าทอในพื้นที่สาธารณะและก็เมาสุราครับ มันเกิดขึ้นที่สนามบินสหรัฐ หลังจากที่เจ้าตัวครับทำให้สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นที่ประตู ซึ่งเอเย่นของเขาครับอ้างว่ารูนี่เนี่ยมีอาการมึนเมาหลังจากกินยานอนหลับที่แพทย์สั่ง และก็ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนเที่ยวบิน โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ รูนี่ตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจ retire ในวัย สาม สิบห้า ปี แล้วก็เซ็นสัญญาคุมทีมดาร์บี้เคาน์ตี้ครับสโมสรระดับแชมเปี้ยนชิพแม้รูนี่เนี่ยจะเลิกเล่นฟุตบอลและก็หันไปเอาดีทางด้านการเป็นผู้จัดการทีมครับแต่ดูเหมือนว่าเขากำลังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่คอยสนับสนุนภรรยาและลูกๆอย่างที่ควรจะเป็นครับแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็หนีเงาของตัวเองไม่พ้นและโลกต้องตะลึงอีกครั้งเมื่อมีภาพหลุดของรูนี่อยู่ในห้องพักโรงแรมกับหญิงสาวหลายคนเป็นภาพที่ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลครับแสดงให้เห็นภาพว่าโอ้โหรูนี่เนี่ยนอนอยู่บนเก้าอี้ขณะที่หญิงสาวในห้องเนี่ยถ่ายรูปคู่กับเขาพร้อมโพสต์ลงโซเชียลมีเดียด้วยแคปชั่นที่ทำให้ทั่วโลกต้องตั้งคำถามครับโดยสื่อทุกสำนักในอังกฤษเนี่ยเล่นข่าวนี้กันอย่างหนักรูนี่เสียท่าอีกแล้ว เวย์น รูนี่กับความผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าพาดหัวข่าวเหล่านี้ครับปรากฏให้เห็นแทบทุกที่ผู้คนเริ่มเบื่อหน่ายกับพฤติกรรมเดิมๆของเขาและสงสัยว่านี่จะเป็นจุดจบชีวิตของครอบครัวของรูนี่หรือไม่และนี่เป็นอีกครั้งครับที่คนแบบรูนี่เนี่ยไม่เคยหลาบจำกับข่าวฉาวของตัวเองเลยครับผิดพลาดตอนเป็นดาวรุ่งผิดพลาดตอนมีชื่อเสียงผิดพลาดตอนช่วงบั้นปลายอาชีพรวมถึงตอนเป็นผู้จัดการทีมก็ยังทำผิดพลาดครับโดยหลังจากเรื่องแดงขึ้นมาเนี่ยรูนี่รีบออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อครับโดยบอกว่าเขาเป็นเหยื่อของการจัดฉากเขาอ้างว่าเขาเนี่ยไม่รู้ตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะเขาเมามากแล้วกล่าวหาว่าหญิงสาวในภาพเนี่ยแอบถ่ายเขาเพื่อนำไปขายให้กับสื่อโดยรูนี่บอกว่าโอ้โหผมโดนเล่นงานนะผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอ่ะซึ่งรูนี่ให้สัมภาษณ์สั้นๆครับแต่นี่ครับก็อย่างที่ทุกคนทราบครับมันไม่ใช่ครั้งแรกที่รูนี่ใช้คำว่าโอ้โหผมเมามากผมเมามากผมผิดพลาดผมเมามากมันเป็นข้ออ้างในการอธิบายพฤติกรรมของตัวเองและไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาบอกว่าตัวเองเป็นเหยื่อของสถานการณ์และเมื่อเรื่องฉาวแบบเนี้ยมันออกมาอีกแล้วครับหลายคนพุ่งเป้าไปที่คอลินรูนี่ว่าจะทำอย่างไรเธอจะออกมาปกป้องสามีเหมือนที่เคยทำมาตลอดหรือไม่หรือครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอจะยอมทนแต่สุดท้ายครับโคลีนไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยเธอเงียบไม่มีแถลงการไม่มีโพสต์บนโซเชียลไม่มีการให้สัมภาษณ์กับนักข่าวและนี่ไม่ใช่การเงียบเพราะไม่รู้จะพูดอะไรแต่มันเป็นการเงียบที่เต็มไปด้วยความหมายครับโดยมีแหล่งข่าวใกล้ชิดของเธอรายงานว่าโคลีนจริงๆแล้วโกรธมากโกรธกว่าครั้งไหนๆแต่เธอไม่ได้โวยวายหรือแสดงออกมาแบบดราม่าเหมือนครั้งก่อนแต่กลับนิ่งเฉยครับซึ่งเป็นสัญญาณว่าเธออาจกำลังหมดความอดทนแล้วจริงๆโดยหลังจากเรื่องอื้อฉาวในโรงแรมเนี่ยรูนี่ก็เริ่มปรากฏตัวตามสื่อมากขึ้นครับเขาให้สัมภาษณ์ในรายการต่างๆและในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาได้ออกมายอมรับกับสื่อว่าผมทำผิดพลาดมามากมายในอดีตผมทำให้ครอบครัวต้องเจ็บปวดและผมต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาเริ่มพูดถึงเรื่องอดีตของตัวเองมากขึ้นครับแล้วก็ยอมรับว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของการควบคุมตัวเองปัญหาของการดื่มสุราและก็ความผิดพลาดในความสัมพันธ์แต่ปัญหาก็คือคำพูดเหล่านี้เนี่ยมันเคยออกจากปากของเขามาแล้วกี่ครั้งแล้วครับคอลีนต้องฟังเรื่องนี้กี่ครั้งแฟนบอลต้องฟังเรื่องนี้กี่ครั้งเพราะทุกครั้งที่มีเรื่องฉาวเกิดขึ้นเนี่ยรูนี่ก็จะออกมายอมรับผิดขอโทษแล้วก็สัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ทุกครั้งมันก็จบลงด้วยการเขาทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับซึ่งในขณะที่รูนี่เนี่ยพยายามสร้างภาพลักษณ์ใหม่คอลีนก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งขึ้นเธอเริ่มมีเสียงของตัวเองมากขึ้นและในปี สองพันยี่สิบสาม ครับเธอได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวชีวิตคู่ของเธอแบบหมดเปลือกนะฮะโดยเธอบอกว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่โง่ฉันรู้ดีว่ารูนี่เป็นใคร และฉันรู้ดีว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรจากชีวิตคำพูดนี้ครับทำให้แฟนๆของเธอและก็สื่อมวลชนต่างคิดว่าคอลีนอาจถึงจุดที่เธอจะเดินจากไปแล้วจริงๆหรือเปล่าโดยหลังจากอดทนมานานกว่าสองทศวรรษครับมันเป็นการอดทนที่ยาวนานเธอน่าจะพอแล้วหรือเปล่าแต่สุดท้ายครับเธอก็ยังคงอยู่ที่เดิมอย่างน้อยก็ในตอนนี้นะครับโดยปัจจุบันครับเวย์น รูนี่ยังคงทำงานในฐานะผู้จัดการทีมฟุตบอลและเขายังเป็นบุคคลที่ได้รับการเคารพในแวดวงกีฬาแต่สำหรับเรื่องในชีวิตส่วนตัวของเขาเนี่ยมันยังคงเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามเขาเคยได้รับโอกาสครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่จากภรรยาของเขาแต่ดูเหมือนว่าโอกาสของเขาจะไม่มีวันหมดจริงๆส่วนโคลีน รูนี่ครับคือผู้หญิงที่เข้มแข็งเธอทนต่อคำวิพากษ์วิจารณ์และเธอเลือกที่จะรักษาครอบครัวแต่สังคมก็ยังตั้งคำถามครับว่าเธอทนไปเพื่ออะไรเพื่อลูกเพื่อความรักเพื่อครอบครัวหรือเพราะเธอเองก็ไม่รู้จะเดินออกไปอย่างไรมากกว่าซึ่งเวย์น รูนี่ครับคือฮีโร่ของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษแต่ในเรื่องของชีวิตคู่ครับเขาอาจจะเป็นเพียงผู้ชายธรรมดาที่ไม่เคยเรียนรู้จากความผิดพลาดเขาไม่เคยถูกลงโทษจริงๆไม่เคยต้องสูญเสียอะไรจากพฤติกรรมที่เกิดจากความผิดพลาดของตัวเองครับเพราะทุกครั้งที่เขาทำผิดเนี่ยเขารู้ว่าเขายังมีโคลีนอยู่ตรงนั้นเสมอสุดท้ายเธอจะให้อภัยแต่ไม่มีใครรู้ครับว่าความอดทนของผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมีขีดจำกัดแค่ไหนกันแน่ครับซึ่งคอลีนครับอาจยังอยู่ตรงนี้ในวันนี้แต่วันหนึ่งถ้าความผิดมันซ้ำซากและเมื่อเธอหมดความรู้สึกที่จะให้อภัยและเลือกที่จะให้อิสระกับตัวเองเนี่ยนั่นอาจเป็นวันที่รูนี่ต้องสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาไปจริงๆครับและในวันนั้นครับคำว่าขอโทษของรูนี่ก็อาจไม่มีความหมายอีกต่อไปเลยก็ได้สุดท้ายครับเรื่องราวของเวย์น รูนี่เนี่ยกำลังจะจบลงแบบไหนเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หรือไม่หรือบางทีนี่อาจจะเป็นเพียงวัฏจักรที่ไม่มีวันจบสิ้นครับวน ทำผิดขอโทษทำผิดขอโทษให้อภัยทำผิดขอโทษให้อภัยเรื่องราวของชายที่ยิ่งใหญ่ในสนามแต่ล้มเหลวที่สุดในเรื่องของหัวใจและทำให้คนรักของตัวเองต้องเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วคุณล่ะครับคิดว่าเขาจะกลับตัวกลับใจได้แล้วจริงหรือไม่หรือว่าโอกาสสุดท้ายมันควรจะมาถึงเมื่อไหร่สำหรับโคลีนก็ลองคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับก็ในฐานะคุณพ่อนะฮะแล้วก็มีเมียก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคำเตือนสำหรับคุณพ่อทุกคนนะดีที่ผมไม่มีพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ได้ร้อนตัวนะครับอย่าทำเยี่ยงอย่างแบบเวลูนี่แล้วกันรักเมียเยอะๆรักลูกเยอะๆและที่สำคัญครับอย่าปฏิบัติกับผู้หญิงเหมือนว่าเขาเป็นของตายครับอย่าปฏิบัติกับเขาเหมือนเขาว่าโอ้โหเขาจะอยู่กับเราตลอดไปทำผิดกี่ครั้งก็ได้ผมรู้สึกว่านี่เป็นพฤติกรรมที่ไม่แมนสำหรับผู้ชายสักเท่าไหร่ครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนามDARKSIDEครับหากดูแล้วก็ชอบใจชอบใจเนี่ยกดไลค์กดแชร์กับขอบสนามด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า